สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยคุณที่รักทุกท่านด้วยนะ <laughs> เอาละผมที่ห่างหายไปนานก็ไม่ได้ว่าหายไปไหนนะ แค่ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับผม จริงๆแล้วผมก็ยังทำรถอยู่นะ ทำเฉพาะพวกกันนะครับผม อ่าผมทำมาเรื่อยแหละครับ ช่วงที่ห่างหายไปนานผมก็ <laughs> ยังทำอยู่นะ แต่ไม่ได้ลงคลิปแค่นั้นเองนะครับผม เนื่องจากน่าจะขี้เกียจนะครับผม <laughs> อ่าคันนี้ก็จะมาลงให้ดูแล้วกันนะ จะเริ่มเริ่มทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นคลิปแนวนี้แหละ นะฮะทำเครื่องเก็บสภาพรถนะ อ่านี่ก็จะรกๆหน่อยนะ เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เก็บเลย <laughs> เก็บไปแล้วรอบนึงนะ แล้วก็กลับมารกอีก <laughs> นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นนะ ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับผม อ่า คันนี้นะ จากที่พี่ชายคนที่เจ้าของรถนะเขาบอกมาว่า อ่าทำรถไปนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าลูกอะไร นะครับทำได้ไปประมาณสองอาทิตย์นะฮะ ก็เกิดอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับผม เนื่องจากผมผมเช็คแล้วนะ วาล์วนะครับผมวาล์วมัน วาล์วมันน่าจะชนกับหัวลูกนะเนี่ยฮะมันทำให้ไม่มีกำลังอัดเลยเนี่ยมือมือนี่กดลงเลยนะครับผมเนี่ย นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาปรับเซตใหม่ แต่ ทางเจ้าของรถบอกว่า ให้ อ่า up step ไปเลยอ่าผมก็เลยแนะนำไปนะฮะผม มีห้าหกกับห้าเจ็ดนะฮะก็เดี๋ยวเลือกมาก่อน ถ้าเป็นห้าหกเราก็จะอัพไปห้าเจ็ดเลยครับผม อ่า แล้วก็เปลี่ยน วาล์วใหม่นะฮะอาจจะไป ใช้เป็นวาล์วโซนิกนะครับผม แต่เป็นห้าเจ็ดแล้วเราอาจจะตีปอกนะเพราะนี้เป็นแข้งเดิมไง ก็อาจจะตีปอกแล้วก็ เปลี่ยนเป็นลูกไม่ห้าหกก็ห้าเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้าอีกทีนะฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไร นะ เดี๋ยวผมจะ ไปถอดไปรื้อเลยนะครับผมเพื่อที่จะนำ เสื้อฝาส่งลงกลึงนะครับผม อ่าโอเคครับผมไปรื้อกันเลย อ่าตอนนี้ก็ได้ทำการ รื้อ ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เช็คแล้วนะก้านไม่ไม่มีปัญหานะครับผมโซ่ก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่ยืดนะครับผมแต่ระบบคลัตช์นี่เดี๋ยวต้องตรวจถอดเช็คอีกทีนึงฮะว่า อ่า มีอะไรคอนไหมหลวมไหมนะครับผมหรือผ้าคลัตช์หมดหรือเปล่านะต้องเช็คไปอีกทีนึงฮะส่วนเนี่ยที่ทางเจ้าของรถบอกมานะฮะอ่าเป็นพี่ชายผมนี่แหละ นะฮะเขาบอกมาว่า อ่า น้องชายเขานะ ทำมาได้สองอาทิตย์แล้ว นำมาขี่นะฮะ มีอาการรถไม่มีกำลังนะครับผมอืมสตาร์ทวืดนะฮะ แต่ผมดูแล้วไม่ได้เพิ่งทำหรอกครับนี้น่าจะทำมานานแล้วนะเนี่ยดูจากสภาพนะครับผม คือเราถอดรื้อนี่ดีที่สุดนะ นี่ฮะทำมานานแล้วนะแหวนนะ แหวนแหวนแหวนนี่ ไอ้นี่ไปเลยนะฮะขาดไปเลยนะครับผมแหวนตัวบนเดี๋ยวเดี๋ยวให้โฟกัสก่อน นี่นะครับนี่นี่เห็นไหมนี่ นี่ไหมนี่ขาดไปเลยนะ เออผมลื้อมาผมยังตกใจเลยนี่นี่มันขาดแบบนี้เลยนะ บางเลยนะครับผมนี่ นี่ครับผม โอ้ผมงงเลยนี่โฟกัสป่ะ นี่นะฮะนี่ สุดยอดเลยครับผมโอ้โห อันนี้น่าจะทำมานานแล้วนะ ก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรผมจะทำให้ใหม่นะฮะตอนนี้เป็น step ห้าสิบหกนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นเป็นไม่ห้าหกครึ่งก็อาจจะ up step เป็นห้าเจ็ดเลยนะฮะแล้วก็นำวาล์วไปเอ้ยนำฝาไปทำวาล์วนะครับผมเป็นวาล์วโซนิกนะครับผมก็ประมาณนี้โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวขอนำอ่าเสื้อฝานะครับเข้าโรงกลึงก่อนละกัน แล้วเราก็มาคว้านมาอะไรอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็นำมาประกอบเจ้าคันนี้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เราจะนำไปโรงกลึงกันเลยนะครับผม แล้วผมจะมาถ่ายเก็บรายละเอียดแล้วก็ให้ฟังเสียงอีกทีนึงฮะตอนประกอบเสร็จนะครับผมโอเคไป เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับผมนี่เจ้าของมารับแล้วไหนพี่ลองลองสตาร์ทดู <laughs> อันนี้สตาร์ทไปแล้วรอบนึงนะ โอ้รถแท็กซี่มาวะ อ่าตอนนี้เป็นเสียงหน้ากากดังนะครับผม อ่าวันนี้เสร็จไปสองคันเลยนะวันนี้ เนี่ย เหลือเก็บตั้งวาล์วใหม่นะแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ไปปิดจ็อบเขาจะเอารถกลับแล้ว จุ๊บๆไว้เจอกันครับสวัสดีครับ